เลสเตอร์ซิตี้บรรลุข้อตกลงกับสเปอร์ดิลโอลิเวอร์สคิป 20 ล้านปอนด์พร้อมตรวจร่างกายวันนี้ และคาดว่า เปิดตัวพรุ่งนี้ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆนะครับ ทางช่องฟุตบอลสเตชันสวัสดีทุกคนที่ เข้ารับชมคลิปนี้นะครับ ก็ขออภัยคลิปนี้มาแค่เสียงนะครับช่วงเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่นี้เวลาประมาณ 5:40 นะครับบอกตรงเลยว่าหน้าไม่ได้จริงเพิ่งไปออกกำลังกายมา แต่พอกลับมาเฮ้ยมีข่าวโอลิเวอร์สคิปมาก็เลยมารายงานพูดคุยทุกคนหน่อยนะครับ ตอนแรกวันนี้ไม่ได้คิดว่าจะมาจะพักวันหนึ่งแต่ว่าพอมีเรื่องสคิปมาก็ต้องมาคุยฝากทุกท่านสำหรับการกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ Football Station จะเดินทางสู่ 10,000 Subscribe อีก ภายในเร็ววันอีกไม่นานนะครับภายในพฤศจิกายนนี้ครับก็ฝากด้วยนะครับแล้วคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้คือเอาเงี้ยทุกท่าน สำหรับดีลของดาวรุ่งสเปอร์โอลิเวอร์สคิปเนี่ยซึ่งเป็นเด็กปั้นของเขาเลยเนี่ย คือ หลายๆคนน่าจะรู้นะว่าสคิปเนี่ยเป็น เหมือนกับเป็นส่วนเกินของสเปอร์ในยุคของอังเคพอสเทโคกรูนั่นก็เลยทำให้มีโอกาสที่เจ้าตัวจะย้ายแล้ววันนี้เนี่ยมันมีข่าวมาจากทางสองฝั่งนะที่เป็นสื่อโอเคโรมาโน่อาจจะตกลงมา tier 2แต่สื่อ tier 1อย่างเดวิดออนสตีนเนี่ยเขารายงานนี่ครับ ตอนแรกเขารายงานเมื่อ ว่าเนี่ยเลสเตอร์เนี่ย reach agreement สเปอร์แล้วเขาก็มาเขียนต่อแบบให้ แบบมา retweet ตัวเองแล้วบอกว่าค่าตัวของโอลิเวอร์สคริป 20 ล้านปอนด์ทุกคน ตอนแรกออนสตีนเนี่ยเขาบอกว่าเลสเตอร์เนี่ย ตกลงกับสเปอร์เรียบร้อยนะครับที่จะเซ็นสัญญาโอลิเวอร์สคริปมิดฟิลด์วัย 23 ปีและจะตรวจร่างกาย Undergo Medical Today นะครับ ก็คือจะวันภายในวันนี้แหละ ก่อนที่ จะมีโอกาสที่จะเปิดตัวในวันพรุ่งนี้นะครับเป็นเดวิดออสตีนจาก The Athletic รายงานนะครับซึ่งถ้าเล่าไทม์ไลน์จริงอ่ะเอาจริงทุกคนคือโรมาโน่เนี่ยรายงานก่อนตอนแรกนะครับ ตอนแรกโรมาโน่เขารายงานบอกว่า นี่ครับ เขาบอกว่าเนี่ยเลสเตอร์เนี่ย ดีลเสร็จสิ้นกับโอลิเวอร์สคริปนะครับ และจะตอนแรกเขาบอกว่า จะตรวจร่างกายนะครับภายในวันจันทร์นะครับและสเปอร์เนี่ยก็พร้อมปล่อยสคริปแบบ permanent deal permanent ก็คือถาวรนะครับหลังจากที่ verbal agreement ก็คือมีการตกลงกันเสร็จนะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับโรมาโน่ แล้วก็เดวิดออนสตีนเนี่ยมารายงานต่อว่าจะตรวจร่างกายภายในวันนี้เลยคือตอนแรกเหมือนจะตรวจร่างกายเหมือนที่โรมาโน่อาจจะได้รับรายงานมาว่าตรวจร่างกายวันจันทร์ แต่ทางออนสตีนรายงานเพิ่มว่าอาจจะตรวจร่างกายวันนี้เลยสำหรับโอลิเวอร์สคริปและ ดีลจะเสร็จสิ้นภายในวันนี้และจะเปิดตัวพรุ่งนี้ซึ่งณเวลาตอนนี้เนี่ยที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยทุกคนมันเป็นเวลาบ่ายๆที่อังกฤษเดี๋ยวรอดูคืนนี้ว่าจะมีอะไรเคลื่อนไหวเพิ่มเติมหรือเปล่าแต่ยังไม่ 100% นะทุกคนต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ ยังไม่ 100% สำหรับดีลของสคริปแค่ 90% เพื่อมี tier ใหญ่ๆเข้ามาเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเราพูดกันตามตรงเลยว่า เราเห็นข่าวใช่ไหม แต่ว่ามันยังไม่ได้มีสื่อหลักๆเล่นคิดว่าไม่ใช่ตัวเลือกแรกๆที่เลสเตอร์อยากได้ด้วยซ้ำสำหรับโอลิเวอร์สคริป นะครับแต่พอเนี้ยมันมีทั้งโรมาโน่เดวิดออนสตีนมารวมถึงครับผมไปเห็นของ The Spurs Express ทุกคน จากผู้สื่อข่าวแม็กกัดไมค์เนี่ยเขารายงานเพิ่มเติมมาอีกเมื่อชั่วโมงที่ผ่านมาทุกคน เขาบอกว่านะครับ เนี่ยโอลิเวอร์สคริปเนี่ย say goodbye to Spurs teammates ก็คือเพื่อนร่วมทีมสเปอร์อ่ะ แล้วจะย้ายไปร่วมทีมเลสเตอร์ซิตี้ตรวจร่างกายเนี่ย The Spurs Express เนี่ยเขารายงานเนี่ย นั่นแสดงว่ามามีจากฝั่งสเปอร์มาอย่างเงี้ย ก็มีโอกาสนะครับที่ จะ 90% ที่โอลิเวอร์สคริปจะทำลาสเปอร์แล้วก็มาเลสเตอร์ซิตี้ แม้ว่าจะมีทีมอื่นๆเนี่ยสนใจเหมือนกันนะครับที่ก่อนหน้านี้ที่มันเหมือนมีข่าวทีมอื่นๆไม่ว่าเป็นอย่าง อิปสวิชทาวน์อะไรเงี้ยนะครับแต่สุดท้ายแล้วเขาบอกว่าเนี่ยจะมาเลสเตอร์ซิตี้เลยสำหรับเดอะสเปอร์เอ็กเพรส โรมาโน่หรือแม้กระทั่งเดวิดออนสตีนนะครับ ทีเนี้ย มาในมุมมองส่วนตัวผมบ้าง นะครับ ทุกท่านลองแสดงความคิดเห็นมาว่า20ล้านปอนด์ถือว่าสูงไปหรือเปล่าแต่ ผมอยากให้มองอย่างนี้ทุกคน ผมอยากให้มองอย่างนี้ว่ามันคือการซื้ออนาคต คือสกิปเนี่ย23ปีไม่แน่ถ้ามีโอกาสได้ลงบ่อยๆได้มาเล่นบ่อยๆเนี่ย อาจจะพัฒนาตัวเองได้บวกกับ อะไรทุกคน ไม่ต้องปรับตัวไม่ต้องกลัวเรื่องของ การเล่นในพรีเมียร์ลีกไม่ได้เพราะสกิปเป็นคนอังกฤษอยู่แล้วเล่นกับสเปอร์เล่นในพรีเมียร์ลีกมาอยู่แล้ว นั่นหมายความว่าการเล่นในพรีเมียร์ลีกไม่มีปัญหาอะไรทุกท่าน นะครับประมาณนี้เลยนะสำหรับ โอลิเวอร์สคริป คิดเห็นอะไรกันมาบ้างนะครับก็ลองมาคอมเมนต์กันอย่างน้อยนะอย่างน้อย ดีกว่า มีฮัมซาชาวดูรี่หรือบูบาการีซูมาเล่ นะสำหรับโอลิเวอร์สคริปนะ ซึ่งโอ้ก็แบบโอ้โหแล้วดีลมันผมก็ไม่คิดว่าจะเป็นสคริปต์นะแล้วประเด็นคือแบบ มันจะเจอกันด้วยไงในวันจันทร์เนี้ยเลสเตอร์กับสเปอร์เนี่ยวันพรุ่งนี้เนี่ย ตี 2ตามเวลาประเทศไทยต่อเช้าวันอังคารเนี่ยเลสเตอร์จะเปิดบ้านเจอสเปอร์ แต่เอาเงี้ยบอกก่อนเลยว่า ผมค่อนข้างมั่นใจว่าถ้ามาจริงเนี่ยไม่ทันครับไม่ทันในการเจอสเปอร์หรอกแต่ว่า อย่างน้อยก็ได้มาเสริมทัพเพิ่มเติมสำหรับโอลิเวอร์สคริป อย่างน้อยก็ได้สบายใจว่าเว้ยบอร์ดบริหารก็พยายามไม่ได้นิ่งนอนใจ หลังจากที่เราพลาดดิวอดัมฮอลโลเซกไปนะครับประมาณนี้อ่ะทุกท่านคิดอะไรกับโอลิเวอร์สคริปบอกกันมาได้ถ้าดีลนี้เกิดขึ้นจริงก็ยินดีต้อนรับโอลิเวอร์สคริปด้วยแล้วก็ยินดีกับแฟนเลสเตอร์ซิตี้ที่สตีฟคูเปอร์จะได้นักเตะใหม่รายที่ 5 เข้ามาสู่ทีมต่อจากไมเคิลโกดิ้งบ๊อบบี้คอร์บาลีดฟากุนโดบูดารอตเต้คาเลบโอโคลี นะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรอดูกันสำหรับ เลสเตอร์ซิตี้ครับว่าจะได้โอลิเวอร์สคริปหรือเปล่าขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามขออนุญาตลาไปด้วยภาพสคริปตอนที่อยู่สเปอร์ตอนเด็กเลยตอนนี้ ผมปั้นปรินทร์สุนทรทะขออนุญาตลาท่านไปก่อนแล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ